สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์เอกวิทย์ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับคุณซิง
วันนี้จะเป็นวันแรกนะครับ ที่ผมกับอาจารย์อยู่ด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้คุยกันเรื่องวิ่งนะครับ จะเป็นครั้งแรกที่ผมอาอาจจะขอตอบแทนบุญคุณที่อาจารย์ทำให้ผมวิ่งได้ดีขึ้น ผมก็เลยวันนี้มาทำหน้าที่อธิบายข้อมูลต่างๆในเชิงตัวเลขในการตีกอล์ฟ
ในฐานะที่ผมทำฟิตเนสนักกอล์ฟผมก็ควรจะมีความรู้เรื่องกอล์ฟ
ครับ อ่าฮะ
มากพอสมควรมันจะได้ทำให้การทำฟิตเนสมีคุณภาพสูงขึ้น
ครับ ฮะ ครับใช่ครับเพราะอาจารย์ดูนักกีฬากอล์ฟหลายคน
ครับ
นะครับคอนเซ็ปต์วันนี้เนี่ยเราจะมาดูข้อมูลในการตีของจากัว
จากัวครับ
นะครับโดยมีแขกรับเชิญพิเศษ
นะฮะ
นะครับเป็นโปรสดม
อ๋อ
โปรเพชรสดมมาช่วยปรับนะครับให้น้องจากัวก็ตีตรงขึ้นอ่าเดี๋ยว
ครับ ครับ ดีเลยดีเลยครับดีเลยครับ
เดี๋ยวจะทำยังไงปั๊บเนี่ยเดี๋ยวโปรสดมเขาจะทำหน้าที่ปรับสวิงเดี๋ยวผมจะมีหน้าที่บรรยายข้อมูลตัวเลขต่างๆนะครับเผื่อเอาไปใช้
ดีเลยครับ ผมจะได้รู้ว่าไอ้ตัวเลขต่างๆเนี่ย
อ๋อ
มันค่าอะไรบ้างเนี่ยมัน club speed efficiency angle of attack อะไรเงี้ย
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ อ๋อ
เออผมผมอ่านภาษาอังกฤษผมเข้าใจ
ครับ
ไอ้คำศัพท์ต่างๆนะ angle of attack อะรู้แต่มันหมายความว่ายังไงเนี่ยอันเนี้ยผมไม่รู้
อื ม อ่า วันนั้นฟังคลิปอาจารย์ที่ไปสัมภาษณ์รายการเพจเพจหนึ่งเรื่องวิ่งอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยู่กับอ่ากีฬามาสี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ โอ้ สี่สิบสามปี
ฮะ
ตั้งแต่ผมอายุสิบเจ็ด
อ่าไอข้อมูลพวกนี้ครับผมอยู่กับมันมายี่สิบปีแล้ว
ครับ อ่าโอเค
ตั้งแต่ปีประมาณ
ครับ
สองพันห้า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันน่าจะเอ่อเข้าใจเป็นอย่างดี
ได้ครับ ได้ครับอ่ะมา
ครับได้ครับ
ก็เดี๋ยวมาน้องจากโค้ชตีให้ดูก่อนเท่าที่เมื่อกี้ดูดูปั๊บก็เหมือนจะมี เรื่องเกี่ยวกับเห็นโปรโปรโทมเขาเขาคอมเมนต์ว่าอาจจะตีแล้วแบบ ยังออกไปทางขวานิดนึง
ครับ
ก็พยายามปรับให้มันตรงขึ้น
สตาร์ทขวา
สตาร์ทขวาสตาร์ทขวา
ครับสตาร์ทขวา โอเคครับ
อ่ะมาเดี๋ยวผมจะค่อยๆบรรยายตัวเลขแล้วกันครับ ปื้อ ตีปุ๊บเป็นไงลูกนี้
ตรงนี้เหมือนสตาร์ท ลายขวาครับ ลายออกสตาร์ทขวากว่าที่เล็งไว้
อืม นี่โปรสดมไม่ต้องไม่ต้องดูตัวเลขเห็นเลย
ใช่ใช่โปรสดมดูตาเปล่าได้
เห็นเลยครับ เห็นเลยครับว่าสตาร์ทขวา สามจุดสอง องศาไปทางขวาเนี่ยครับเขา
ครับดีดีว่าไม่บอกองศาด้วยฮะ
<laughs> แล้วก็ก็ชัดเจนนะครับว่าแนวไม้ที่เราตีเข้าไปเนี่ยมันส่งแบบ inside out
อันนี้คือเรียกว่า club path ใช่ไหมฮะ club path
ขับ path ขับ path ครับมันก็มีตัวเลขเนี่ย สามจุดสอง คือองศาครับ
ครับ
ตัวเลขหนึ่งก็คือว่ามันสตาร์ทไปทางขวา ก็อย่างเงี้ยครับอาจารย์คือข้อมูลข้อมูลตรงนี้ครับถ้ายังปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับมันก็จะเป็นลักษณะการตีแบบสตาร์ทขวาแล้วก็
ครับ
draw เข้า
อ่า
เพราะว่าถ้าไม่ draw เข้ามามันก็คือออกขวาไปเลยครับ
ครับ
เขาก็คือเป็นเป็นสัญชาตญาณเอาตัวรอดของนักกอล์ฟทุกคนมีหมดครับ
เข้าใจเข้าใจ ครับ
ถ้าขับป้าเราไปทางขวาปั๊บเนี่ยเราไม่ทำอะไรเลยกับมันเนี่ย มันก็ไปขวาครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้เขาเขาก็เลยต้องใช้วิธีการเหมือนกับมีใช้ข้อมือช่วยหรือว่ามีการปิดหน้าไม้ช่วยทำให้มันสตาร์ท
ให้ให้ลูกมันรอเข้า
ให้ลูกมัน draw เข้ามาใช่ครับฮะ ก็เดี๋ยวโปรสลมก็จะทำหน้าที่แก้ให้มัน สตาร์ทขวาน้อยลง
ก็ลองจด setup เหมือนเดิม แล้วก็เอาเอาลูก ขยับมาไว้เท้าซ้ายนิดนึงใช่ แล้วก็เท้าซ้ายต่ำ โอเค แล้วก็ตีตาม แนวเท้าไปเลย
น้อยลง
น่าจะน้อยลงแต่เมื่อกี้สามกว่าอันนี้เหลือสองจุดสี่
น้อยลงใช่น้อยลง น้อยลง ตอนนี้เหลือสองจุดสี่น้อยลงแล้ว แต่ว่ายังเห็นหน้าไม้เปิด เปิดเมื่อเทียบกับ target line เนี่ยครับอาจารย์ สามจุดห้า
ฮะ
องศา
ครับ อ๋อ
ใช่ใช่ก็คือถ้า เรา
face face to target เนี่ยนะครับหมายความว่าหน้าไม้มันไปที่เป้าหมายหรือไม่ใช่ไหม
ใช่ครับ หน้าไม้ตอนนี้มันหน้าไม้ตอนนี้มันชี้ไปทางขวา
อ่าฮะ
สามจุดห้า องศาก็คือว่าถ้าเขาเล็งตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เส้นขาว
ครับ
ตอนนี้เขาอยู่นี้แล้ว
ครับ
หน้าไม้ชี้ไปทางนี้ครับ
ครับ อ่าหน้าไม้มันชี้ออกนอก
ใช่ครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือมันมันก็จะไม่ค่อยดอกลับเข้ามาละ มันก็จะไปทางขวาทื่อๆเลย
อือฮึ อือฮึ
อืม
โอเค
นี่จดเหมือนเดิม feel เหมือนตีออกมาจาก ข้างนอกนิดนึง อืม อะไรอีกลูกอีกลูก
มันลงเข้าคอเลย
ก็ต้องหมุนสะโพก หมุนสะโพกไปด้วย ถ้าไม่หมุนสะโพกมันก็ลงคอไง ไม้มันเดินทางไม่ได้
อ๋อโอเค รูปเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะอาจารย์ เมื่อกี้แค่เข้าคอครับแต่ว่า
อืม
ใช่ครับ
ข้อมูลทุกอย่างตรงหมดครับ
ครับ
club path น้อยลงเหลือหนึ่ง แล้วก็ face ก็เหลือหนึ่ง
อ่า
แต่ว่ามันเข้าคอมันไม่ออกขวาครับ
ครับ ใช่ครับแค่เข้าคอไม้
แค่นั้นเอง ใช่ แค่แค่นั้นเองครับ
ลูกนี้ดีขึ้นนะ
ตรงนี้ดี ตรงนี้น่าจะสตาร์ทซ้าย
นี่โอ้โหอาจารย์
นี่
เกือบตรง
ไม่ต้องดูตัวไม่ต้องรอดูตัวเลข
สตาร์ทเกือบตรง
เมื่อกี้โปรสดมทำยังไง
อะไรฮะ
เมื่อกี้โปรสดมบอกให้ทำอะไร
เขาเขาบอกว่าพอลงมาจากข้างนอกแล้ว ตีแล้วมัน feel เหมือนจะโดนคอไม้ครับ
ใช่
แล้วผมก็เลยบอกว่าให้ให้หมุนสะโพก
ให้เร็วขึ้น
ให้เร็วขึ้น
อืม
อ่า
ไม้ไม้มันจะได้มีพื้นที่ในการโดนลูกได้ เยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเค
ขออย่างนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่า club path เป็นศูนย์แล้วครับ ศูนย์แล้ว club path ศูนย์
ครับพาศูนย์
แล้วก็สตาร์ทซ้าย หนึ่งจุดสาม องศาครับ
ครับ
face ก็ตรงครับ face ก็ตรงค่อนข้างตรง หนึ่ง องศานิดหน่อยครับไม่ซีเรียส อืมโอเค
อืมนี่สตาร์ทลบละ ผมเริ่มผมเริ่มอ่านค่าเข้าใจบ้างแล้ว
เข้าใจเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
เมื่อกี้ข้อมูลเมื่อกี้ดีหมดทุกอย่าง เสียอย่างเดียวคือแค่เข้าคอครับ
เข้าคอ
เพราะว่าหน้าไม้อะไรก็ตรง club path ก็ตรง แต่ว่าเข้าคอแค่นั้นเอง
ยืนใกล้ไปเปล่าฮะ
ยืนใช่ครับเหมือนตอนแรกๆยืนใกล้ไปมันก็เลยติดลงมาไม่ได้เงี้ยครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ถ้าแบบยืนให้มันกว้างขึ้นเงี้ยครับเวลาหมุนสะโพกไปแล้วตรงนี้ช่องนี้มันจะเยอะ มันทำให้โดน
นี่
โดนกลางได้
ข้อมูลตรงนี้ดีทุกอย่างเลยนะอาจารย์ดูดีดูนะครับเขาเรียกว่าสามศูนย์
ครับ
ก็คือสตาร์ทก็คือ ศูนย์จุดแปด ไม่ถึงหนึ่งอันนี้ศูนย์ที่หนึ่ง
ครับ
ศูนย์ที่สองคือ club path ศูนย์
ครับ
แล้วก็ face ก็ศูนย์ ศูนย์หมดเลย
อ่านี่ดีฮะ
อ่าใช่ครับ
โอเค
ก็คือค่อนข้างตรงครับ โอ้นี่ก็โอเคนะ นี่ก็โอเค น่าจะ
เริ่มเริ่มเข้าใจแล้ว
แนวแนวดีแต่ว่าอาจจะหน้าเหล็กปิดไปนิดนึงตอนตอนโดนลูกอะไรเงี้ยครับ
สตาร์ทซ้ายเยอะเกินไป หนึ่งจุดหก ก็ จริงๆจริงๆจริงๆโปรสดม พูดถูกครับ เพราะว่า เวลาสตาร์ทซ้ายเนี่ยมันเกิดจากหน้าเหล็กเป็นหลัก ถ้ามันฟ้องว่า หนึ่งจุดหก เนี่ยแสดงว่าหน้าเหล็กมันมันชี้ไปทางซ้ายครับ เพราะว่า club path
มันเป็นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
คือมันต้องดูสองค่าครับอาจารย์ club path เนี่ยเขา square ละ
ใช่
แต่ตอนเข้า
แต่ที่ไอ้หนึ่งจุดหกคือตัว push or pull ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ คือ club path เขาเดินทางเป็นเส้นตรงใช่ครับ
push push จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้า pull จะเป็นอย่างนี้ฮะ
club path เขาเดินทางเป็นเส้นตรงแล้วแต่ว่าตอนเข้าไปกระทบเนี่ยมันดันปิด
ครับ อ่า
มันก็เลยออกไป หนึ่งจุดหก องศา
อ่าโอเค
ถ้าหน้าไม่ปิดเนี่ยเมื่อกี้อ่าสตาร์ทจะตรงเป๊ะเลยครับตัวสรุปไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ไม่ต้องดูค่าเลย
ค่าเลยนะ ผมต้องรอดูค่าขึ้นก่อน
โอเค
เนี่ยครับอาจารย์ต้องดูสามตัวนี้ประกอบกันแล้วเราจะเข้าใจมันเลยครับ
ครับ คือมันมีพวกเนี้ยพวกเนี้ยที่ที่ผมไม่เข้าใจมันเนี่ยผมคนวงการกรีฑาเนาะ
อืม
ผมวงการวิ่งผมไม่เข้าใจเพราะมันเป็น technical term
อืมฮะ
มันเป็น technical term
อันนี้มันฟ้องว่า club path มันไปทางทางขวา หนึ่งจุดสี่
ครับ
แล้วก็หน้าไม้ปิด มันถึงสตาร์ทตรงได้ครับ
ครับ ครับ
หน้าไม้ปิดถึงสตาร์ทตรงได้
อ๋อแต่ club path มันออก
ออกขวาใช่
แต่ว่าหน้าไม้ปิดเข้ามา
ที่โปรโซมเขาอยากได้อยากได้ club path ตรงด้วยแล้วก็สตาร์ทตรงด้วยครับ ใช่ไหม
ใช่ครับหรือว่า
อ่า
club path เป็นลบนิดนึง แล้ว face face to target เปิดนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นลูก fade baby fade อะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเค
ครับ
นี่คือสิ่งที่โปรโซมเขาอยากให้ น้องจากัวทำครับประมาณนี้ อาจารย์ดูคู่กันได้เลยครับไอตัว push pull กับ club path สองตัวเนี้ย
ครับ
มันสัมพันธ์กันอยู่
ถ้าดูอย่างนี้หน้าไม้ก็ยังปิดหน่อย
ครับแต่แนวดีขึ้นแล้วครับอันนี้
ๆอ่า
ไม่ไม่สตาร์ทเหมือนตอนแรกที่ว่าสตาร์ท
อ่า
ใช่
ขวาเยอะ
ใช่
ก็ถือว่าแนวดีขึ้นก็ที่เหลือปรับนิดหน่อยก็น่าจะเอาอยู่แล้ว
อยู่แค่หน้าไม้อะไรเงี้ย
ที่เหลือมันสามารถปรับอย่างนี้ได้อาจารย์ไปไปปรับพวก lie angle ก็ได้ครับ
อ่า push pull ศูนย์นะฮะ
ใช่ แต่ว่า club path start ขวาอยู่ครับสองสององศา
ครับ
โปรโตรมอยากให้ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ square หรือติดซ้ายนิดนึงใช่ไหม
ติดเป็นลบ
ใช่ติดซ้ายนิดนึง คือถ้า club path ศูนย์หรือติดไปทางซ้ายนิดนึงได้เดี๋ยวเราไปแก้ที่ พวกนี้ก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ใช้พวก lie angle ชดเชยก็ยังพอได้อยู่
เอาไปปรับหน้าไม้ได้
ใช่มันจะง่ายกว่าครับ
ไปปรับ lie angle
ใช่ครับ
สะโพกมัน มันยังช้าไปไง
อ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนจะสตาร์ทซ้ายนะ
อืม
คิดว่า
ซ้ายย้อยออกขวา
สตาร์ทค่อนข้างตรง
สตาร์ทเกือบตรง
ตรงกับตรงโอ้
เกือบตรง
club path ก็ตรงนะ
สตาร์ทศูนย์
โอ้ลูกนี้ดีนะ perfect เลย แต่มีมีหน้าไม้นิดนึง สองจุดห้า face to target แต่สองข้างนี้โอเคมากเลย ศูนย์จุดสาม กับศูนย์ สตาร์ทตรง club path ก็ตรงครับครับแต่เหมือน club path ตรงแต่ว่าติดซ้ายนิดนึงนะเพราะมันเป็นศูนย์กับลบหนึ่งใช่ครับ เนี่ยคือที่โปรสลมเขาอยากได้ เป็นไงโปรเพชรดีไหม
อันนี้ก็โอเคครับหน้าหน้าเหล็กหน้าไม้ดีแต่ว่าแนวก็ยังมีติดในนิดหนึ่งว่า
อืม
ยังติด สองจุดแปด แต่ว่าหน้าเหล็กอะไรดีอยู่
ใช่ ใช่ โปรเพชรสังเกตจากอะไรที่เห็นว่าเขา อะไรอ่า หน้าไม้ปิดแล้วก็ไปทางขวาอะไรเงี้ย
เหมือนตอนลงเหมือนที่ถ้ายืนอยู่ตรงนี้มันจะเห็นเวลาลงมาบางทีมัน ถ้าลูกไหนเข้ามามัน
โอ้แต่มันเร็วมากเลยนะ
มันจะแบบว่ามันจะเห็นเป็นถ้าถ้าเราตีเส้นตรงนี้ครับมันเรา
อ๋อมันจะเห็นเป็นเงาวิ่งผ่านไปเลยเหรอ
ใช่เหมือนเราตีเส้นไว้ตรงนี้ครับแล้วก็แค่ดูว่าหน้าเหล็กมันถ้าเกิดมาจากในมันก็จะแบบมาจากในเส้นนี้นิดนึงครับแต่ถ้าลูกไหนมาตรงมันก็จะแบบมาตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ รูปเมื่อกี้ อ๋อสังเกตตรงนี้แล้วรูปเมื่อกี้ถือว่าดีไหม
ถือว่าโอเคครับแนวโอเค
นี่ไงอาจารย์ศูนย์
ใช่
ศูนย์จุดสี่
เออ ศูนย์ศูนย์
อ่าสตาร์ทสตาร์ทศูนย์ก็คือสตาร์ทตรงแหละ
สตาร์ทตรง
ครับ
club path ก็ศูนย์แล้วก็ face ก็ศูนย์
ศูนย์ขีดหนึ่งก็
อุ้ยนี่นี่ก็โอเคนะ
มาจากเอาเอา side in นิดนึงละเกือบตรง
ใช่ใช่ใช่ดีแล้วเนี่ย ถือว่าการมาครั้งนี้ถือว่า คุ้มค่าได้ประโยชน์
ครับ
กลับไปตีดีแน่นอน
<laughs> อะไรเงี้ย
เพราะเมื่อกี้ก่อนก่อนถ่ายนี่ก็โปรเพชรตีดูหลายช็อตเนี่ยก็ศูนย์หมดเลย
ใช่ครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แต่คุณพ่อบอกเขาไม่ชอบนะ ก็ชอบมันเลี้ยวนิดนึง
อ๋อครับ
ไม่ชอบแบบไปแล้วแบบตรงๆอ่ะต้อง
ไม่คุณพ่อชอบตอนที่มันตีแล้วตกใกล้ใกล้หลุมเลยครับ
ใกล้หลุมแล้วพัตสั้น
ใช่ เออ ตียังไงก็ได้ครับให้มันตกใกล้หลุมฮะยิ่งลงหลุมเลยยิ่งดีฮะ
มาจากในเยอะ
ๆอ่า
แล้วหน้าเหล็ก ไอ้พุชมันเยอะ
เนี่ยจริงๆเราก็ดูแค่นี้ก็พอนะครับอาจารย์
แบนและหมุนตัวมากขึ้นครับ
ที่เหลือมันเป็นรายละเอียด เสริมเฉยๆครับพวก backspin พวกอะไรพวกเนี้ยพวก ball speed club head speed มันมันเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ ตีให้มันเข้าเป้าก่อนนะครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเทคโนโลยีพวกนี้มันเป็นประโยชน์มากนะฮะ
คือ ใช่ใช่ใช่แต่หลายคนไปดู ไปดู เหมือนกับไปโฟกัสผิดจุด บางคนไปโฟกัสเรื่อง spin เยอะเกินไปเรื่อง ball speed เรื่อง club head speed เยอะเกินไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ผมจะชอบดูพวกเนี้ยครับ ที่ชวนให้อาจารย์ดูครับ
ฮะ
ว่า ball start ทางไหนแล้วก็ club path ไปทางไหนครับ แล้วก็ face ไปทางไหนครับสามค่าเนี่ยจริงๆสำคัญนะครับ
ครับ
ช่วยเราตีแล้วเข้าเป้า
ไอ้ ball start เนี่ยเราดูตัวไหนฮะ
ball start นี่ครับ push and pull
Push and pull โอเค
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือตำแหน่งของลูกบอลที่สตาร์ทออกไปใช่ไหม
ใช่ก็คือพุ่งออกไปว่ามัน
ครับ
มันไปซ้ายหรือไปขวา
club path นี่ก่อนที่มันจะก่อนที่มันจะปะทะไหมฮะ
club path เหมือนกับว่าตัว ตัวเหล็กเราเนี่ย วิ่งไปชนลูกกอล์ฟเนี่ย
ครับ
direction ไหน
อ่าโอเค
วิ่งไปชน direction ไหน
ครับ
face ก็คือตอนที่
Face to path
ตอนที่เหล็กโดนลูกกอล์ฟเนี่ยมันชี้ไปทางไหน
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่มันมีสองค่ามันมีมันเทียบกับ target line
ครับ
ก็เทียบกับแนวที่เราเล็งหรือว่าเทียบกับ path
ถ้ากับเครื่องก็คือเส้นตรงเส้นเส้นขาวนี่ใช่ไหมฮะ target line
ใช่ใช่ใช่ เส้นขาวถ้าห้องนี้ก็คือเส้นขาวใช่
อันนี้คือ target line
อ่า เรียบร้อยศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์
แล้วก็
งั้นเดี๋ยวให้โปรเพชรสรุปแล้วกันเผื่อจะไปดูซ้ำว่า
ได้ครับ
น้องจากัวต้องแก้อะไรจากที่เห็นตอนแรกๆเลย นี่ตีมาก็ ถ้านับเป็นถาดก็หลายถาดแล้วนะอาจารย์
น่าจะสี่สิบกว่าช็อตนะสี่สิบกว่าลูก
อ๋อเหรอ
ไปถาดหนึ่ง
ถาดขวา ครับของจากัวก็ ที่มันสตาร์ทขวาเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า setup ด้วยครับเพราะว่า พอ setup ใกล้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เหมือน setup ใกล้ แล้วพอตีด้วยความที่มาจากในอยู่แล้ว มันก็เลยมันก็เลยทำให้แบบ ลงมาเอาได้ลำบากครับ เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงนี้มันน้อย คือถ้าเรามาจากเอาเนี่ย มันก็จะติดขาเราอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าถ้าจากกัวต้อง set up ให้มันมีช่องตรงนี้หน่อยหนึ่งครับ ให้มันกว้างนิดนึงครับ เพื่อจะขึ้นแล้วพอลงเราบิดสะโพกไปทางซ้ายได้ แล้วมือมันก็เอาออกมาเองอย่างเงี้ยครับ ถ้าเริ่มจากสะโพกได้ มันก็เอาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หมุนไปเลย อันนี้
จำได้ไหม
จำได้ครับ
อืมเราจะ
จำจำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีลงใน YouTube ไปดูซ้ำเอา
<laughs>
<laughs> แล้วก็จะมีคนนี้คอยช่วยดูด้วยอาจารย์เอกวิทย์
อ๋อครับ
แม่ดู ดูถ้าวิ่งด้วยสายตาได้กอล์ฟไม่น่าจะมีปัญหาอาจารย์
เออกอล์ฟเร็วกว่าวิ่งเยอะฮะ
อ๋อ
หน้าไม้ของกอล์ฟอะหน้าไม้ของกอล์ฟเนี่ยเวลามันสัมผัสลูกมันเร็วกว่านักวิ่งเยอะฮะ
อืม ฮะ ครับ
เพราะเวลามันน้อยกว่าเยอะเลยครับ
อืม
ครับ
หนึ่งวิ แป๊บเดียวเอง อันนี้เหมือนจะดีนะ เหมือนจะ เข้า ผมไม่ได้ดูอะไรผมผมดูตอนที่มันเข้าจอครับ
ครับ ก็เพี้ยนน้อยลง
อืมใช่ครับ หนึ่งสาม ศูนย์อ้อ สตาร์ทดีแต่ว่า path ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยหน้าไม้หน้าไม้ปิดมันถึง มันถึงสตาร์ทไม่ ไม่ขวามาก
ครับ
สตาร์ทไม่ขวามากก็คือพวก club path เป็นไปทางขวาสาม แต่ว่าสตาร์ทขวาแค่หนึ่งแต่ว่าหน้าไม้ปิดตอนเข้า
ฮะฮะ
ก็อันนี้เป็นอ่าเหมือนกับเป็น case study ในการเอาพวกเครื่อง launch monitor มาใช้ประโยชน์ในการซ้อมกอล์ฟอะครับวันนี้โอ้โหต้อง ขอบคุณโปรสดมมากเลยครับที่มา
ครับ
เปลี่ยนสวิง
อืม
ของน้องจากัวภายในไม่กี่ช็อตนะ
ครับ
ภายในไม่กี่ช็อตก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากๆนะอาจารย์จากเดิมตอนแรกมา
ครับ
club path ประมาณสี่กว่า สี่แล้วเกินเกินสี่ด้วยบางช็อตใช่ไหมตอนนี้ตอนนี้หลายช็อตก็ ผมว่าส่วนใหญ่ที่ตี ยี่สิบลูกหลังๆนี่ก็ไม่ไม่ค่อยเกินแล้วนะ อยู่ประมาณ อยู่ประมาณไม่แถวแถวสองอะไรเงี้ยครับอาจารย์
ครับ ไม่ต้องขอบคุณโปรสดมที่ทั้งให้ใช้สถานที่แล้วก็
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ช่วยดูให้ด้วยนะคุณซิ่งนะอ่าช่วยดูให้ด้วย
ช่วยดูให้ด้วยครับนะ ผมเมื่อกี้ผมก็จำไปหมดนะเก็บข้อมูลไว้หมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวว่าจะไปใช้กับตัวเองด้วย
ได้ฮะได้
ฮะ ได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เอกวิทย์มากที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ครับความจริงไม่ใช่ไม่ต้องขอบคุณผมฮะเพราะนี่ผมต้องขอบคุณคุณซิ่ง
ฮะ อ๋อครับ
เพราะว่าเป็นความอยากรู้อยากเห็นของผมว่าไอ้ค่าบนจอเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วตรงไหนมันสำคัญมากตรงไหนมันสำคัญน้อย
อ่า
ซึ่งมันจะส่งผลต่อการทำงานในวงการในวงการกอล์ฟมากขึ้น
ครับ ได้ครับยินดีครับก็ถือว่าตอบแทนอาจารย์เพราะว่าเรื่องวิ่งผมก็ถามอาจารย์เรื่องนี้ผมก็เลยมา มาอธิบายคืน
ใช่ใช่อันนี้ก็ถึงเรียกว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ได้ครับ
ครับ
ได้ครับ ก็ขอบคุณโปรเพชรด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ